เอามาที่ข่าวดีเรื่องของถนนที่จะทำให้การจราจรที่หนาแน่นเนี่ยมันเบาบางลงนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกรมทางหลวงนะคะโดยสำนักก่อสร้างทางที่สองค่ะดำเนินโครงการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลขสองสองศูนย์นะคะสายศรีสะเกษอำเภอวังหินระยะทางสิบเก้ากิโลเมตรแล้วเสร็จนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางจากอำเภอเมืองศรีสะเกษไปที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งนอกจากจะบรรเทาปัญหาการจราจรในพื้นที่แล้วเส้นทางนี้เชื่อมต่อไปยังทางหลวงหมายเลขสองสี่สายโคราชอุบลราชธานีเพื่อที่จะรองรับการพัฒนาระบบการคมนาคมด้วยนะคะแต่เดิมเนี่ยสายนี้มีสองช่องจราจรค่ะคุณผู้ชมปริมาณการจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุกรมทางหลวงก็เลยดำเนินการก่อสร้างขยายถนนโดยลักษณะการก่อสร้างก็เป็นมาตรฐานทางนะคะชั้นพิเศษสี่ช่องจราจรรวมงานติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างโครงการดังกล่าวก็จะเป็นการพัฒนาเครือข่ายการขนส่งระบบการบริหารขนส่งสินค้าและบริการตลอดจนการขนส่งสินค้าไปยังภูมิภาคต่างๆสามารถจะเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมและขนส่งให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นกรมทางหลวงก็ขอความร่วมมือผู้ใช้ทางขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและเพื่อนร่วมทางนะคะใครที่มีข้อสงสัยเรื่องเส้นทางโทรไปได้เลยสายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ